สวัสดี ครับผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่
This is the Theatre of Dreams.
ช่อง NAWENG ROVER นะครับผมวันนี้
Please welcome to the pitch Manchester City
จะพาทุกท่านนะครับ มาจำลองการแข่งขันศึกฟุตบอล
and your Manchester United.
พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประจำฤดูกาล 2018 ถึง
Manchester United line up today.
2019 นะครับผมเป็นนัดตกค้างนะครับเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
Number 1, David De Gea. Number 18,
เปิดสนามโอลด์แทฟฟ อร์ดต้อนรับการมาเยือนของทีม
Ashley Young. Number 12, Chris
แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมซึ่งคู่นี้ถือว่าเป็นคู่
Smalling. Number 23, Luke
ดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์นะครับผมซึ่งคู่นี้ครับแข่งขันจริงก็คืนวันพุธที่
Shaw. Number 6, Paul Pogba.
24 เมษายนนะครับ
Number 17, Fred.
เวลาตี 2ตรงนะครับเพื่อนๆก็ สามารถรับชมไปตามช่องทางต่างๆนะครับผม
And number 11, Anthony Martial.
ในการจำลองแมตช์นี้ขึ้นมาครับผมใช้เกม FIFA 19 ครับในการจำลองแมตช์นี้ขึ้นมาแล้วก็ตั้งค่า ให้ AI แข่งกันเองนะครับผม และนี่คือรายชื่อผู้เล่นตัวจริงทางฝั่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ผมก็ไม่รู้ครับว่าวันจริงใครจะลงบ้างครับผมก็จัดตามนี้นะครับผม คลิปวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมจัดทำขึ้นความบันเทิงเท่านั้นครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด กับผมก็ขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับผม บางคนบอกไม่สมจริงเลยอยากสมจริงก็ไม่ต้องดูครับผมไปดูนู่นนะครับไปดูรอดูถ่ายทอดสดเลยนะครับผมอยากดูสมจริงนะครับผม และนี่ก็คือรายชื่อผู้เล่นตัวจริงทางฝั่งทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ซึ่งคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่ารับชมกันทีเดียวครับ แล้วก็เป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วครับท้ายๆฤดูกาลนะครับตอนนี้ ก็เป็นการแย่งแชมป์กันระหว่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้กับหง
Thank you, Old Trafford.
แดงลิเวอร์พูลนะครับผม
Enjoy the game.
เพื่อนๆรักใครเชียร์ใครชอบใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมหรือใครมีข้อแนะนำไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยครับผม เอาละครับเกมในสนามครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วผมผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันนะครับ ก็เป็นทางเจ้าบ้านครับแมนยูเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกนะครับ วันนี้ครับเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาชุดเสื้อสีแดงนะครับกางเกงสีดำ บุกจากซ้ายไปขวาส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมาชุดเสื้อสีฟ้าครับบุกจากขวาไปซ้าย บอกบาฟได้บอลมาให้มาที่เฟรดโยนทางซ้ายครับที่มาเซียลตบเข้ากลางมาลูกนี้ไม่มีใครครับ เฮเดอร์สันครับออกมาคว้าบอลไว้ได้ครับ ไหลสั้นที่สโตน วางมาทางซ้ายที่ ราฮีมสเตอร์ลิงดึงจังหวะรอเพื่อนครับ ให้มาที่เมนดี้คืนมาที่ซินวา ซึ่งคู่นี้คือถือว่าผลงานไม่เกี่ยวครับเจอกันครั้งไหนนี่โอ้โห ล่อกันเต็มแข้งครับทั้งสองทีมนี่ ประมาณว่า หลังจากแข่งเสร็จนี่ ถอดถุงเท้ามานี่ขนหน้าแข้งหลุดหมดเลยครับผมโอ้โหเตะกันไฟแลบครับคู่นี้ โอ้จังหวะนี้ครับ แมนซิตี้ครับทำเกมมาครับได้ยิงครับ แต่ยังไม่ดีพอครับยังไม่ตรงกรอบ ลูกตั้งเตะจากหน้าประตูครับของทางฝั่งเจ้าบ้านเดคิอา เตะสาดยาวขึ้นมามายาวโซงมงชงมานะครับ บอลจะเป็นของแมนซิตี้ครับเอาครับอากุยโร ให้ทางขวาที่เบอร์โดซินวาเบอร์นาโดซินวาครับรอเพื่อนเติม มาให้ครับให้ดูบอลจังหวะนี้นู่นนี้ครับจ่ายพลาดเองครับสำหรับแมนซิตี้ เฟรดมาที่ป็อกบาเฟรดอีกครั้งหนึ่งให้มาที่แม็กโทมิเน่ครับย้อนมาที่เดลอฟจังหวะนี้เดลอฟจ่ายบอลพลาดครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่เดอะบอย เควินเดอะบอยครับต้องรอเพื่อนจังหวะนี้วนหนึ่งรอบให้มาที่อากุยโรออกมาทางขวาที่วอลเกอร์ ขายวอลเกอร์ให้มาจังหวะนี้ให้เพื่อนเล่นยากยังได้ครับแมนซิตี้อากุลมาวันนี้ซินวายิงครับติดบล็อกของแมนยูโอ้โห อ๋อครับจังหวะนี้แมนยูได้สวนครับแรดฟอร์ด จะฝืนไปเองครับ ก็โดนทางผู้เล่นของแมนซิตี้ครับแย่งบอลมาได้อาร์ฟสเตอร์ลิงเปลี่ยนแกนทางด้านขวาที่เบอร์โดซินวา เบอร์โดซินวาที่คิวินเดบอยไหลต่อมาที่อากุเอโรซัดด้วยขวาลูกนี้เดเคอาครับ ปัดออกหลังครับเป็นลูกเตะมุมครั้งแรกของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ จังหวะเข้าทำของแมนซิตี้ครับซัดด้วยขวา เดเคอาก็ปิดมุมแรกไว้ดีนะครับ แมนซิตี้เล่นสั้นหรือเปล่าจังหวะนี้ซินวาครับให้ที่สเตอร์ลิงโยก2ทีมาที่อกูโรยิงติดบล็อกนะครับผมโอ้โห ลูกบอลไม่ออกหลังครับเป็นลูกทุ่มของทางแมนซิตี้ครับตอนนี้โอ้โหลูกเกมนี้ผ่านมาเกือบ20นาทีนี่เป็นทาง แมนซิตี้นี่ทำเกมได้ดีกว่าครับจังหวะนี้เปิดมาครับสมอลลิงมองไว้ได้สโตน วิโล ซึ่งแน่นอนครับความกดดันนี่น่าจะอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับซึ่งไอเขาเรียกว่าไง โปรแกรมที่เหลือนี่ระหว่างของลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้นี่โอ้โหห้ามมีทีมไหนพลาดเลยครับถ้าพลาดนี่ถือว่า แทบจะเสียแชมป์เอาเท่านี้ลินการ์ดเปิดมาลาพอร์ตครับตรงนี้เคลียร์ทิ้งออกมาก่อนครับ แมนยูยังได้บอลครับลินการ์ดที่บล็อกบาร์ไหลมานี่ไม่ถึงครับวอลเกอร์เตะทิ้งออกมาสมอลลิงครับ โมงเข้าทางเฟอร์นันโยมาที่สเตอร์ลิง สเตอร์ลิงให้มาที่เมนดี้เมนดี้คือสเตอร์ลิง ลาฮีมคืนที่เมนดี้เมนดี้ไปไม่ได้ย้อนมาที่ซินวา ซินวากระชากมาจนเขาเหลี่ยมบล็อกบาร์ครับเรียบร้อยจังหวะนี้ เอาแมนยูครับเอาจังหวะนี้ยังไง สเตอร์ลิง ทำบอลลั่นนิดเดียวครับ เอาครับแมนยูไม่สนใจครับยังมาอย่างต่อเนื่องให้ที่เฟรดปล่อยแล้วดักมาและฟอร์ดอ้าวครับเล่นเร็วไปหน่อยครับสำหรับแมนยู ครับลูกสวนของแมนซิตี้เบอร์โดซินวาเอาครับจังหวะนี้ ซินวายิงโอ้โหลูกนี้แม่นิดเดียวครับผม ยิงแบบย้อยๆย้อยๆครับนี้ โอ้นี่เหมือนสุดเอื้อมของทาง เหมือนนี่เขาเรียกว่าไงครับลูกยิงแบบว่าเหมือนสุดปลายเท้าของทางซินวาด้วยครับ แต่ถือว่าทิศทางลูกถือว่าน่ากลัวครับถือว่าทำได้ดีครับแต่ยังดีไม่พอนะครับผม ครับ DKR ไหลที่เดรอป บางคนมาเพื่อนๆหลายคนครับถามผมเยอะมากครับว่า ในคอมเมนต์ครับถามว่าผมชอบทีมอะไรเชียร์ทีมอะไรครับผม ก็ต้องขอโทษทุกท่านด้วยครับบางทีผมก็อาจจะไม่ตอบทุกคอมเมนต์นะครับแต่ว่าอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับผม คือทีมที่ผมชอบคือ Blackburn Rovers นะครับ เอาจังหวะนี้เซอร์ลิงลูกนี้ทีอาร์ปัดไว้ได้ครับ ยังเป็นแมนซิตี้ครับได้บอลอยู่ ผมชอบทีม Blackburn Rovers ครับตอนนี้ Blackburn Rovers ก็อยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับ ผมเชียร์ตั้งแต่สมัยที่ Blackburn Rovers นี่เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับตั้งแต่น่าจะจำผิดน่าจะปี 1999เฮ้ยไม่ใช่ดิ น่าจะปีหลังบอลโลก USA 94 ประมาณนี้ครับน่าเป็นปี 94 ถึง 95 น่าจะประมาณนี้ครับ ยุคที่มีอลันเชเลอร์คริสซัตตันอะไรพวกนี้ครับ สลิงเปิดมา ลูกชอมงไว้ได้ครับผม เพื่อนๆเชียร์ทีมอะไรก็บอกกันบ้างนะครับผม หลายคนคิดว่าผมเป็นแฟนแมนยูหรือแฟนลิเวอร์พูลที่จริงไม่ใช่ครับ เอาครับเดอะบอยมาซินวาเดอะบอยซินวาหนึ่งเดอะบอย ออกมาทางขวาที่ซินวา เฟอร์นันโยครับคายวอลเกอร์เติมเกมมาจังหวะนี้คายวอลเกอร์จีมาอ้าวปาดเข้ากลางมาครับบอล ไม่เป็นใจครับเอาจังหวะนี้แมนยู <coughs> วอลเกอร์ครับอ้าววอลเกอร์พลาดครับเฟสตัดบอลได้จังหวะนี้พาบอล คอสเข้ามาครับเนี่ยมีลาพอร์ตนี่ยืนรออยู่แล้วนะครับ
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
ผู้ตัดสินครับทดเวลาบาดเจ็บ ครึ่งแรกครับ 2 นาที รูปเกมในรวมนี้ก็ยังเป็นทางทีมเยือนครับทำได้ดีกว่า สตริงครับให้มาที่เมนดี้เข้ากลางที่เฟอร์นันโย ซินวากุยโลสเตอร์ลิง ไม่ผ่านสมอลลิงครับเพื่อนร่วมชาตินะครับคริสสมอลลิงกับลาฮิมสเตอร์ลิง เอาละครับผมผู้ตัดสินปอนวิดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ แมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ครับ ระหว่างแมนยูกับแมนซิตี้ครับยังเสมอกันอยู่0-0นะครับผมเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งไปไหนครับผมรับชมกันให้จบนะครับ เดี๋ยวกลับพบกันใหม่ในครึ่งหลังนะครับ เอาละครับผมครึ่งหลังเริ่มเกมนะครับโอ้โหจากสถิติภาพรวมครึ่งแรกเนี่ย แมนยูนี่ยังมีโอกาสเข้าทำทางแมนซิตี้นะครับส่วนแมนซิตี้มีโอกาสไปถึง6ครั้งนะครับในครึ่งแรก แล้วก็เปอร์เซ็นต์การครองบอลนี่เป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับครองบอลดีกว่าครับถึง 60% นะครับแมนยูครอง 40% นะครับผม เดอะบอยจังหวะนี้โดนแมนยูแย่งบอลได้ครับจังหวะนี้แม็กโทมิเน่ครับโยนมาลาพอร์ตเอาจังหวะนี้ แรดฟอร์ดต้องพาบอลหนีออกมาครับแม่ต้องวนออกมาเอาจังหวะนี้หลอกสวยครับดินการ์ด เฟรดมา บอลคุกคิกยังได้ยิงสวนนี้สโตนครับแทบล้มตรงนี้โอ้โหโดนบอลอัดเข้าไป มาซิยาวตรงนี้ยังไง ลูกนี้ค่อยไปหน่อยครับผมโอ้โห ตอนนี้แมนยูครับสังเกตได้ครับว่าครึ่งหลังมานี่แมนยูนี่พยายาม press แมนซิตี้ตั้งแต่แดนของแมนซิตี้เลยครับ ลูกนี้แมนซิตี้จะสวนยาวมาครับก็โดนจับล้ำหน้าครับ เอาครับ ดาวิดซินวาโดนถอดออกครับแล้วก็ส่งทางกุนโดกันลงมานะครับ ตั้งเตะแมนยูครับสมอลลิง ลินการ์ดโมงที่ป็อกบาให้ที่เจสซี่ลินการ์ดครับข้างในมีครับโยนงอกเกอร์ครับโมงไม่ได้ เดอะบอยเก็บบอลมาให้ที่เฟอร์นันโยออกมาทางขวาที่เบอร์โดซินวา อากุยโลครับ ย้อนที่วอลเกอร์อากุยโลเฟอร์นันโย เบอร์โดซินวาครับอากุยโลมาป้ายทางขวาที่วอลเกอร์ครับอากุยโลจังหวะนี้แมนซิตี้ ถือว่าต่อบอลกันสวยงามจังหวะเมื่อสักครู่นี้ สมอลลิงก็โยนมาทางขวาที่ไม่ถึงลินการ์ดนะครับ ลูกเกมนี้ยังเป็นทางแมนซิตี้ครับของเกมได้เหนือกว่าตอนนี้ อากุยโลไม่ผ่านเฟสครับเอาครับจังหวะนี้แมนยูมานะครับ มาซิยาวจังหวะนี้ดึงจังหวะยังไงหาบอลเห็นครับจังหวะนี้กระชากออกมา ตบกลางมายิงตรงนี้ครับโอ้โหติดลาพอร์ตครับแม็กโทมิเน่ โอ้โห แมนซิตี้นี่ก็เผลอไม่ได้ครับบุกเป็นเพลินนี่แม่ ต้องระวังประตูหลังบ้านด้วยครับโดนสวนทีมีหายนะครับแมนซิตี้เอาครับแม็กโทมิเน่ มาทางเอาจังหวะนี้สวยครับแรดฟอร์ดไหลต่อมาที่เฟรยังครับเปิดมากลางประตูเป็นสโตนครับมงทิ้งออกหลังไป
Substitution for Manchester United coming off the pitch,
ตอนนี้แมนยูก็เริ่มทำเกมดีขึ้นเรื่อยๆครับเฟสครับโดนถอดออกครับแล้วก็ส่ง
number 17, Fred.
ทาง
Coming onto the pitch,
เปร่าลงมาครับ
number 15, Mateus Pereira.
ส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับถอดลาฮิมสเตอร์ลิงออกครับ แล้วก็ส่งเลลอยซาเน่ครับโอ้โห
Substitution for Manchester City coming off the pitch, number 7,
เกือบพูดมาเน่ซะแล้วนะครับ
Raheem Sterling,
อาจารย์ยังครับเปิดมากลาง
to be replaced by
ประตู ลูกนี้ครับมงเต็มกระบาลครับยังไงผู้ตัดสิน
number 19, Leroy Sané.
เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ อาจารย์ยังโอ้โหรองเท้าแกนี่สีสวยเหลือเกินนะครับ แมนยูเก็บบอลครับลินเดลอฟให้มาที่แม็กซ์เมอร์ซัดมาวันนี้ซัดด้วยขวาติดบล็อกอีกแล้วผม นี่เป็นลูกทุ่มของแมนยูอีกครั้งหนึ่งครับ
Substitution for Manchester City coming off the pitch,
เอาครับแม็ กโทมิเน่ครับโดนถอดออกครับแล้วก็ส่งมาติดลงมา
number 20, Bernardo Silva.
ส่วนทางแมนซิตี้ ครับถอดเบอร์โดซินวาออกครับแล้วก็ส่งทางริยาส
Coming onto the pitch, number 26,
มาเลสลงมาแทนนะครับลูกชอทุ่มไกลครับ
Riyad Mahrez.
ตัวนี้ป็อกบาครับ เปล่าหลักเปล่าตรงนี้ครับ คู่นี้นี่ดูทรงน่าจะเสมอกันนะครับผมดูจากทรงเกมครับ อากูเอโร่ครับจอนี้ให้มาที่มาเลสเดอะบอยจังหวะนี้โดนทางแมนยูครับ เข้ากดดันครับทำให้เล่นบอลยากแล้วก็เสียบอลมาครับตัวนี้เอาครับแมนยูไม่สนใจครับ ต่อเกมขึ้นมาเรื่อยเปล่า ให้ไปทางขวาที่อาจารย์ยังเบิ้ลมาที่ป็อกบา ครับมาที่ลินการ์ดเอาเจ้านี้แรดฟอร์ดยังไงผ่านหนึ่งดันยิงโอ้ลูกนี้ครับลูกชอเติมขึ้นมาแม่ ยิงแป๊กไปเองครับนี่ยิงด้วยขวาครับ โอ้โหยิงแป๊กครับ สำหรับแมนซิตี้นี่ถ้าผลเสมอนี่ไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนนะครับผม มาเลสตัดเข้าในมาเจ้านี้ให้ที่กุยโล กุนโดกันมาที่มาเลส ไปมาที่วอลเกอร์ มาเลสวอลเกอร์มาเลส วอลเกอร์ครั้งหนึ่งมาเลสส่งกันแค่2คนครับตอนนี้เดอะบอย แม่จะกระชากครับโอ้โหความเร็วสูงครับจังหวะนี้ เอาครับมาติดยกมาที่มาซิยาวครับเอาบอลลงไปเข้ากลางที่แรดฟอร์ดคืนมาซิยาวครับมีความเร็วแน่นอนครับกระชากมา ต้องดึงจังหวะรอเพื่อนครับให้มาที่แรดฟอร์ดมองเข้าในจังหวะนี้เปิดมาโอ้โหลูกนี้ลึกไปหน่อยครับบอล
Substitution for Manchester United coming off the pitch, number 23,
ล้นออกหลังไปนะครับผม เอาครับลุกชอครับโดนถอดออกครับ
Coming onto the pitch,
แล้วก็ส่งมาต้าลงมา เอาครับตอนนี้นี่แมนยูนี่ถอดแนวรับออกครับส่งแนวรุกลงมาเพิ่มตอนนี้
number 8,
ซึ่งแน่นอนครับว่าการเปลี่ยนตัวอย่างนี้คือโซชานี่ไม่ต้องการผลเสมอแน่นอนนะครับ เอาวอลเกอร์ก็ โยนบอลออกไปเองครับในวันนี้เป็นลูกทุ่มของแมนยู มาติดมาเซียว มาตอนนี้ครับตระกูลมานี่ลงเกือบครบครับตอนนี้มาติดมาเซียว มาคัดแรดฟอร์ดแล้วครับผม เอาอย่างนี้ผู้สินโอ้โห ทำฝ่าผู้รักษาประตูนะครับ เอสันวางยาวมา บอกบาครับ มาตาจังหวะนี้มาตาไหลเป็นช่องแม่ลูกนี้ครับ ลึกไปหน่อยครับผมบอลทะลักเข้ามือเอเดสันนะครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายเกมการแข่งขันแล้วตอนนี้ยังเสมอกันอยู่0-0 เติมมาจังหวะนี้อดสวยงามครับมาครับมาติดจังหวะนี้เปิดเข้ามา ลาพอดกระมงไว้ได้ เอาครับแมนซิตี้จะได้สวนไหมจังหวะนี้ ซาเน่ เลลอยซาเน่พาบอลหนีนั้นซ้ายมายาวๆครับลงมาใหม่ยังฟิตครับ ให้มาที่กุยโลให้ที่เดอะบอยล็อกซัด ด้วยซ้ายลูกนี้
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
บอลหลุดออกนอก กรอบไปครับ ผู้ ตัดสินครับทดเวลาบาดเจ็บการแข่งขัน3 นาทีลูกนี้ บอลมันติดไซก้อยครับ DKR บอกเพื่อนขึ้นหมดเลยขึ้นหมดเลย DKR เตะสาดยาวขึ้นมายังไงครับจังหวะนี้กุนโดกันได้บอล ให้ที่กุยโล เอาจังหวะนี้ซานี่ครับซานี่พาบอลหนีมาอีกครั้งหนึ่งดึงจังหวะนี้แม่เข้าเหลี่ยมครับ เป็นลูกทุ่มของแมนซิตี้ น่าจะเสมอครับคู่นี้เอาละผู้ตัดสินปอนนวิดหมดเวลาการแข่งขันนะครับการจำลองแมตช์ ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในเกมนี้ก็จบลงไปครับ เสมอกันแบบมิตรภาพครับแบ่งเป็นคนละคะแนนครับ0-0ครับผมส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงเพื่อนๆต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับผม วันนี้ผมเปิ้ลนาเวงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ